ทีนี้ก็ยังมีความคืบหน้าอยู่นะครับโดยรัฐบาลเน้นย้ำนะครับว่า 5 เหตุผลสำคัญจำเป็นต้องมีดิจิตอลวอลเล็ตก็คือเติมเงิน
ครับ
10,000 บาท ให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยก็คือเพื่อปั๊มเงินเข้าระบบไปเสริมสภาพคล่องให้กับพี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เงินในระบบมันนิ่ง ประชาชนเขาก็รอเงินตรงนี้เอาไปใช้จ่ายภาคเอกชนเขากระทุ้งมาแล้วนะบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันนิ่งจริงๆรัฐบาลพิจารณาเร็วๆหน่อย
ถูก พอไม่มีการใช้จ่ายเงินมันก็ไม่หมุน
ใช
สาเหตุที่ไม่มีการใช้จ่ายเพราะไม่มีเงิน
่
ครับ
แน่ก็ต้องมีการกระตุ้นนะ
ค่ะก่อนหน้านี้ คุณภูมิธรรมพูดไปแล้วบอกว่าคือตอนนี้มันยังไม่เกิดวิกฤตคล้ายๆลักษณะต้มยำกุ้งก็จริงแต่ถ้าหากว่ามันไม่มีการกระตุ้นกระตุกหรือว่าเติมเงินลงไปในระบบให้เงินมันหมุนเวียนมันอาจจะเกิดวิกฤตขึ้นมาจริงๆก็ได้นะ
พี่อ้วนภูมิธรรมถึงขนาดตั้งคำถามว่าวันนี้เรามองเห็นว่าอนาคตจะเกิดวิกฤตเราก็เลยดำเนินการแต่ถ้าถึงวันนั้นเราไม่ดำเนินการแล้วใครจะเป็นผู้รับผิดชอบถ้าเกิดวิกฤต
ใช่ นักวิชาการที่ออกมาคัดค้านรับผิดชอบไหวไหมตั้งคำถามแบบนี้เลย
เหมือนมันสะสมหมักหมมใช่ไหม
นี่แหละครับ
ฟังเหตุผลดูสิ
ล่าสุดนะครับท่านนายกรัฐมนตรีจะมีการเรียกประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน
ค่ะ
10,000 บาทนี่แหละครับผ่านดิจิทัลวอลเล็ตแล้วก็จะมีการตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อทำอะไรเดินหน้าโครงการครับ
ค่ะ
โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังครับ ท่านบอกว่าไทม์ไลน์ของโครงการแน่นอนนะครับจะขยับออกจากเดิมคือไม่ทันในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าย้ำนะว่าเดินหน้าให้เร็วที่สุด
อืม
โดยไม่มีการลบวงเงินจากเดิมครับ
อย่างน้อยเลื่อนออกไปแต่ว่าเงินยังได้10,000ก็โอเคนะ
ขณะที่ ใช่
ครับไม่ลดจำนวนลง
ช่องทางในการใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับยังคงเป็นแอปเป๋าตังนะฮะเพื่อประหยัดงบ
ค่ะ
ไม่ใช่เงินสดนะผ่านแอปนะ
ประมาณ ใช่นะฮะ
แล้วก็ไม่ได้ไปทำแอปใหม่ไม่ต้องลงทุนใหม่
อืม
ถู
ครับ
กนะฮะประหยัดต้นทุนไปด้วยนะครับทีนี้เรื่องของการออกเป็นพระราชกำหนดเพราะว่าก่อนหน้านั้นรัฐบาลยืนยันจะผลักดันเป็นพระราชบัญญัตินะฮะเรื่องนี้คุณจุลพันธ์บอกว่ายังไม่ได้หารือกันแต่สถานการณ์ของเศรษฐกิจหากไปถึงจุดนั้นก็อาจจะมีความจำเป็นต้องมาหารือกันอีกทีฟังเสียงคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นต้องเรียนว่า สถานการณ์ของประเทศไทยในขณะนี้เนี่ยมันเหมือนกับ ปลาในบ่อประชาชนก็คือปลา พอน้ำในบ่อมันน้อยเนี่ยมันก็ดิ้นมันก็อยู่ไม่ได้ นะครับเพราะว่ามันไม่มีน้ำเพียงพอสิ่งสำคัญที่เรามองก็คือการเติมน้ำเข้าไปในบ่อให้มันเพียงพอกับจำนวนปลากับขนาดของบ่อนะครับซึ่งมันต้องการเม็ดเงินใหม่ นั่นก็คือการเติมเงินผ่านดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งเรามองว่ากลไกที่จะสร้างเม็ดเงินใหม่คือการใช้ออกพรบการกู้เงินนะครับ แต่แน่นอนครับว่าเมื่อมีข้อท้วงติงมาในขณะที่เราพิจารณาเมื่อ สักเกือบเดือนที่แล้วเนี่ยเราก็บอกว่าอาจจะต้องรอในเรื่องของความเห็นของทางปปช.เพราะมันมีเอกสารซึ่งลีกซึ่งหลุดออกมานะครับจะโดยจงใจหรือไม่อย่างไรก็ตามอันนี้เราไม่ทราบสาเหตุนะครับแต่เราเห็นแล้วเนี่ยเราก็ต้อง รับฟังนะครับเราก็รอแต่รอมาถึงขณะนี้ความชัดเจนก็ยังไม่มีได้ยินข่าวว่าจะเอาเข้าที่ประชุมในสัปดาห์นี้อันนี้ข่าวจากสื่อนะครับไม่ใช่ข่าวจากผมอันนี้ผมเรียนด้วยความเคารพนะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยเราก็บอกว่าถ้าอย่างไรก็ตามเนี่ย สิ่งที่ปปช.จะส่งมาเนี่ยมันคือความเห็นข้อเสนอแนะและข้อห่วงใยนะครับมันไม่สามารถที่จะมากำหนดทิศทางนโยบายของเราได้สิ่งที่รัฐบาลจะทำก็คือทำคู่ขนานไปเลยนะครับ
ทีนี้มาดูเหตุผลที่จะต้องเดินหน้าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนะคะ
ครับ
คุณชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวถึง 5 เหตุผลตามที่ คุณหมอพรหมินทร์ เลิศสุริยเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้ระบุเอาไว้นะคะว่าเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจไทยส่งสัญญาณเติบโตลดลงอย่างต่อเนื่อง ในช่วงก่อนเกิดสถานการณ์โควิด -19 คุณผู้ชมน่าจะจำได้เศรษฐกิจไทยของเราเนี่ยมันขยายตัว ประมาณ 3.6% ในช่วงปี 2553 ไหลไปจนถึงปี 2562 อ่ะ แต่พอ โควิด -19 มันพ้นไป เศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นตัวเนี่ยแหละที่เป็นคำถามของหลายๆคนถามว่าไหนว่าเศรษฐกิจฟื้นตัวแล้วไงทำไมยังต้องใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเงินดิจิตอลวอลเล็ต แต่อยากให้ดูตรงนี้เศรษฐกิจไทยมันฟื้นตัวก็จริงแต่มันฟื้นตัวช้ามาก แม้ว่าเศรษฐกิจไทยมันเริ่มฟื้นตัวแต่การฟื้นตัวมันเติบโตต่ำการลงทุนของไทยอยู่ในระดับต่ำและต่ำกว่าหลายประเทศด้วย แล้วปีนี้เรื่องของงบประมาณเรามาช้าด้วย
โอ้ยกว่าจะได้ใช้งบ67ก็พฤษภานู่นแหละฮะ
โอ้โห งบลงทุนไม่มาเลยนะเศรษฐกิจมันนิ่งแบบนี้
ใช่
สัดส่วนการลงทุนต่อ GDP ของไทยตอนนี้อยู่ที่ 23.6% เท่านั้นมันต่ำกว่าการลงทุนในหลายประเทศตรงนี้มันเป็นข้อเสียเปรียบของเราแล้วนะ อัตราเงินเฟ้อล่ะเงินเฟ้อแนวโน้มลดลงต่อเนื่องในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเพิ่มจาก 70% ต่อ GDP มาอยู่ที่ 91.6% ต่อ GDP มันทำให้ประชาชนขาดกำลังซื้อค่ะ
ครับ
แล้วก็ยังมีแรงกดดันเรื่องหนี้ครัวเรือนที่ยังสูงอยู่ วิกฤตเรื่องของการขาดสภาพคล่องในตลาดเงินและตลาดทุนเห็นได้จากการปล่อยกู้ของสถาบันการเงินปล่อยก็ยากให้ก็น้อยรวมทั้งเรื่องของการระดมทุนผ่านตลาดทุนลดลงอย่างต่อเนื่องเช่นกันนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมจะต้องใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านดิจิตอลวอลเล็ต
ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่พี่บอกไปนะครับจากการวิเคราะห์แล้วรัฐบาลมีเหตุผลเพียงพอที่จะสนับสนุนความจำเป็นในการผลักดันโครงการดิจิทัลวอลเล็ตครับ
ค่ะ
รัฐบาลก็เชื่อว่าเมื่อเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจแบบเต็มสูบแล้วนะจะทำให้เกิดสภาพคล่องสร้างความสามารถในการใช้จ่ายก็คือปั๊มเงินลงสู่ระบบทำให้เป็นการกระตุกทางเศรษฐกิจครั้งสำคัญซึ่งเป็นนโยบายที่รัฐบาลเชื่อมั่นว่าจำเป็นในสภาพเศรษฐกิจเติบโตช้าฟื้นตัวช้าก่อนสภาพเศรษฐกิจของประเทศไทยจะโตช้าเกิดอาการเรื้อรังครับ
ครับผมถ้าช้าเรื้อรังก็ต้องกระตุกแรงๆครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะ ช่วงนี้ปิดท้ายด้วยการตรวจสอบสภาพอากาศกันนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนขึ้นใช่ไหมคะหลายคนบอกว่าร้อนด้วยฝุ่นด้วยร้อนไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
<laughs> ครับ อื ม
กลัว
ครับ
กลัวฝุ่น
ฝุ่น
แต่ว่าอดใจรอกันหน่อยคุณผู้ชม
ใช่